สวัสดีครับน้องชายเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
ไฟต์นี้ชกกับใครน้อง
ต่อยกับคมประตักครับ
คมมาจากน้ำหนักพิกัดตอนนี้เป็นไงน้อง
133
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านแล้วครับ
เป็นไงบ้าง น้ำหนักนี้
ก็ น้ำหนักนี้ ไม่ได้ทำมาประมาณ5 ปีนะครับ
5 ปีประมาณกี่โลได้จอน
6 โล 7 โลครับ
6 โลกล้ากั้นเหนื่อยหน่อยบีบหน่อยนะน้อง
ครับ แต่ว่ามันเขาชั่งก่อนวันหนึ่งครับ
ก็น่าจะฟื้นตัวได
ฟื้นทันค้รับแต่ว่าทำยากแต่ว่าฟื้นทัน
อยู่ฟื้นทันอยู่ ไฟต์นี้เจอคมตัก ในการชกศึก RWS ครั้งแรกของเราด้วยเป็นไงความรู้สึกเรามาชกครั้งแรกน้อง
ก็ ตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ในระบบมวยไทยรูปแบบ3ยกนี่เราในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยไปชกวันแชมเปี้ยนชิพนะแต่ว่าคมตักไม่เคยชกเลยเราคิดว่าตรงนี้ไหมที่เราจะได้เปรียบเขา
ครับ เปรียบครับ
ได้เปรียบแล้วพรุ่งนี้เราวางเกมวางแผนไงสู้กับคมตัก
ก็ ถ้าต้องเดินติดๆครับ
ต้องติด
ครับ
คิดว่าเกมบนเวทีพรุ่งนี้จะออกมาในรูปแบบไหนน้อง
ผมก็ต้องเดินครับ
ต้องพรุ่งนี้จะไม่ถอยใช่ไหมจะเดิน
ก็ไม่น่าถอยครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันแค่3ยกแล้วน้อง
คู่ต่อสู้เป็นมวยถอย
เป็นมวยฝีมืออาวุธไหนเลยที่น่าจะสร้างความกังวลหนักใจให้เราหลังจากที่ดูศึกษาฟอร์มการชกของเขามาก่อนหน้านี้
ก็ลูกเตะก้านคอ
ลูกเตะก้านคอเราก็เตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นพิเศษนะน้อง
ครับ
เสริมตรงไหนมาบ้างน้อง
ก็พยายามยกมือสูงๆครับ
เมืองสูงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยกับฉลามแต่ว่าไฟนั้นก็ทำไม่สำเร็จนะน้องแต่ว่า
ครับ
แฟนมวยทั่วประเทศก็ชมเพชรดำกันเยอะเลย
ครับ
เราเสริมตรงไหนมาบ้างไฟนี้น้อง
ก็มีหมัด มีศอก มีเตะ อาศัยลูกถือหนักๆครับ
คิดว่า จะมีนับมีน็อกให้แฟนมวยทางบ้านได้เห็นไหม
ก็แล้วแต่จังหวะครับ
แล้วแต่จังหวะเวที อ่ะเพชรดำก่อนที่จะไปกินข้าวพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่รอติดตามเชียร์วันพรุ่งนี้นะครับผม
ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมโอเคครับ